รีสอร์ทเมมโมรี่
หมอกก็สวยข้างบนอ่ะ
ใส่
เดียวอ่ะ
ใส่ของเนี่ยได้
นู่นนะมองเห็นด้วยชัดเลยนะ
เฮ้ยไม่พังเรียบร้อยมาก
สวย
นี่นี่นี่ได้
ย้าย
เอาถ่ายคนเอาถ่ายปลากระป๋องข้างในด้วยไหม <laughs> ถ่ายปลากระป๋องข้างในได้ดิ
เออปลากระป๋องข้างใน อ่ะปลากระป๋อง
เห็นหน้าใหญ่
<laughs>
ข้างหลังอัดแน่น
วันนี้แตะหมอกแตะหมอก
เออข้างหลังอัดแน่น
ตาดีสาม
ยังสุดนี่
โหข้างบนสวยอะม่อน
ไหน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 
นู่นน่ะรีสอร์ทอะไรน่ะ
แต่บอก แต่มองแต่มอง
แตะหมอก
กินหมอก
ไปชมหมอก
กัน มัน
ไม่ใช่คนว่าไม่ค่อยมีรถตู้อะนะ
อืมรถตู้จะไม่ค่อยมี
อากาศได้80 โลยัง
น้อย
เต็มจ้ะ
ยัง
ค่ะ
โอ
โอ้ดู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 ฝนนั่น
้
โอ้นี่ข้าง
น่ะ
เดี๋ยวข้างล่างเสีย
ล่างหมอก
เออเออเออ
โอ้สวยรอบนี้มาคุ้มแฮะซื้อมาตั้งสิงหามั้งปกติเรามาแต่ตุลากับพฤศจิกาไม่ค่อยเห็น
อีก 300 เมตรเลี้ยวขวา
แล้วแต่จังหวะ
ผมว่าตอนเย็นๆหมอกน่าจะลงเยอะกว่านี้
โอ้ไม่ต้องบอก อืม
เนาะเพราะวันนี้มันครึ้มแบบจะตก
ทับเบิกวัดป่าภูทับเบิกเลยอะ
เออ โอ้หนุ่มเรามาคุ้ม
ใช่
วัดป่า
รอบนี้
ไหนว่าป่าที่น้ำหลี
ที่เนี่ยเหรอ
เออที่นี่แหละ
ขึ้นมาข้างบนเลยนะ
เออ
ต้อง